นี้เราก็กลับมา วิ่ง indoor เหมือนเดิม เหตุผลแน่นอนครับ ก็เป็นเพราะว่า ค่า AQI ขึ้น ทางข่าวสารอะไรเขาก็ออกมาเตือนตลอดเวลาจนถึงขนาดผมต้องโหลดแอป AQI มาไว้เช็คเลยว่า ตอนนี้เป็นยังไงแล้วบ้าง แล้วก็ที่สำคัญคุณแม่กุ้งเขาก็เตือน ว่าขอเลยว่าช่วงนี้จนกว่ามันจะบรรเทาลงก็ขอให้ วิ่งในบ้านนิดนึงก็โอเค บางทีเราก็ต้องทำเพื่อความสบายใจของคนในครอบครัวเนาะเป็นสิ่งที่ดี โอเค วันนี้อยากจะมาแบ่งปัน ขอตั้งชื่อเรื่องว่า ในร้ายมีดี และในดีก็มีร้ายประมาณนี้นะครับ คราวนี้เรามาขยายความ สิ่งที่อยากจะแบ่งปันก่อนแล้วกัน คือเรื่องแรกเลยก็คือในร้ายมีดีนะครับ ถ้า เรา พยายามทำความเข้าใจ กับเรื่องในร้าย ว่าเอ๊ะในนั้นเนี่ยมันมีข้อดีอะไรบ้างหรือเปล่า ที่มันจะเกิดขึ้นกับเรา มันน่าจะดีกว่าที่เวลาเราเจอในสิ่งที่ร้ายๆแล้วเนี่ยเราจะคิดว่ามันแย่ตลอดเวลานะครับ อันนี้ในอีกมุมนึงอาจจะคนอาจจะคิดว่าเป็นเครื่องปลอบใจหรือเปล่า เป็นเครื่อง เขาเรียกว่าหลอกตัวเองหรือไม่นะครับ แต่ส่วนตัวนะคิดว่า ถ้าเรามองเรื่องร้ายว่ามันต้องมีดีแน่ๆเนี่ยอย่างแรกแหละมันช่วยเรา และในระหว่างเดียวกันครับ ใน ดีก็มีร้ายเหมือนกัน อันนี้เนี่ยมันก็เป็นเครื่องเตือนใจอย่างหนึ่งที่เราทำให้เราไม่ประมาทนะครับบางทีเรา ได้อะไรดีๆ เข้ามาในชีวิตต่อเนื่องเรื่อยๆ แล้วมันชิลมาก ชิลมากจนเรารู้สึกว่าเอ้ยมันสบาย จนเราอาจจะลืมไปว่าไอ้สิ่งที่มันดีมากๆตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะมีอะไรแฝงๆร้ายมานะครับไม่ว่าจะเป็นบุคคลสถานการณ์สิ่งของ นะครับ คือมันเพลินมากไป จนบางทีเราลืม ตั้งข้อสังเกตหรือระมัดระวังประมาณนี้ มันก็เลยคือว่าในร้ายก็มีดี ในดีก็อาจจะมีร้ายนะครับ เรื่องแรงบันดาลใจในการพูดเรื่องนี้เนี่ยก็แน่นอนมาจากส่วนตัวนะครับ ล่าสุดเลยคือเมื่อวาน เป็นวันเกิดของ คุณแม่ยายนะครับ เราก็มีการวางแผนกับภรรยาคุณแม่กุ้งว่าจะอย่างนู้นอย่างนี้มากมายเลยแผนเยอะมากๆ พอไป ถึงจริงๆมันก็ยังเป็นไปตามแผน และอยู่ๆเดียวกันตรงกลางสี่แยกนะที่หนึ่งนะจากจังหวัดสระบุรี ก็ปึ้งรถยังติดอยู่แต่เร่งไม่ขึ้น แล้วก็ตรงหน้าจอก็มีตัวเครื่องยนต์สัญลักษณ์เครื่องยนต์ขึ้นมา ซึ่งแน่นอนเขาบอกกันอยู่แล้วนะขับรถนะครับ ถ้ามีจอ ตรงหน้าจอมีมอนิเตอร์ที่แจ้งเตือนเหตุอะไรเราต้องหยุดดูก่อนและพิจารณาแน่นอนพอมันเกิดปุ๊บเราเร่งไม่ขึ้นคือเร่งไปได้เบาๆเราก็ค่อยๆเอาเข้าข้างทางเริ่มร้ายแล้วนะครับเริ่มหงุดหงิดกันแล้วนะครับว่าเดี๋ยวเราจะไปนู่นนี่ไม่ทันในแผนที่เตรียมไว้จะเป็นยังไงเริ่มคิดเยอะแล้วนะครับปุ๊บในระหว่างเดียวกันเราตั้งสติได้แล้วก็แก้ไข หาเบอร์เรียกศูนย์ฉุกเฉินเรียกรถยกมีคนจะมาช่วยแก้ไหมนะครับอันนี้ คือเรื่องที่เป็นแรงบันดาลใจในการพูดเรื่องนี้ ในร้าย เราก็ต้องหาสิ่งที่ดีว่ามันมีดียังไงก็เริ่มคิดกันในรถแล้วว่าดีนะที่มาเสียตรงนี้ไม่ไปเสียตรงที่ลำบากกว่านี้ ดีนะที่มันเสียนิดเดียวมันไม่เสียเยอะ ดีนะที่ รถเสียเราก็ยังได้มีโอกาสไปทานข้าวที่นู่นที่นี่ที่มันแตกต่างออกไปจากแผนที่เรามี นี่ครับในสมาชิกเราเริ่มที่จะพยายามที่จะหาเรื่องดีในเรื่องร้ายแล้วพอเราเป็นอย่างนั้นบรรยากาศมันก็ดีขึ้นมันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดเหมือนกับที่เราวางแผนมานะครับแต่อย่างน้อยมันก็ดีแล้วในระหว่างเดียวกันถ้าเราไปมัวคิดว่าโอ้โหไม่น่าเกิดอย่างนี้เลยไอ้ความสนุกทั้งหมดไอ้ความ ตั้งใจและที่สำคัญเป็นวันเกิดมันก็จะดูแย่ลงนะครับอันนี้คือเรื่องแรงบันดาลใจเรื่องแรก อันที่สองแรงบันดาลใจในเรื่องการเมืองก็เหมือนกันตอนนี้ที่ฮอตๆก็คือแน่นอนวันที่30เมื่อวานมันมีเรื่องเกี่ยวกับการเมืองเล็กๆที่ ศาลต้องออกมาตัดสินอะไรสักอย่างอยากจะให้มองเหมือนกันว่าไอ้การออกมาตัดสินในมุมมองนี้เนี่ยเราเน้นว่าเราจะไม่พูดว่าผิดถูก เราแค่มองว่าเขามีสิทธิ์ที่จะตัดสินณตอนนี้นะครับสิทธิ์ที่เป็นของผู้ตัดสินคือศาลเมื่อตัดสินมาแล้วเราไม่ก้าวล่วงทุกคนมีเหตุผลของตัวเองไม่ว่าจะดีหรือร้ายนะครับแต่ตัดสินออกมาเราเข้าใจว่ามันอาจจะดูแล้วมันเป็นผลร้ายแต่อยากจะให้ทุกคนคิดว่าในมุมมองว่าในร้ายนั้นมันมีดีอะไรบ้าง คิดให้ดีมันมีแน่นอนนะครับว่าเราจะปฏิบัติตัวยังไง เรารู้และว่า ในเรื่องศาลในเรื่องคนบางกลุ่มในเรื่องวิธีการบางอย่างเขาคิดเขาตีกรอบเขามีแบบนี้เพื่อที่เราจะได้ทำความเข้าใจว่าเราจะดำเนิน แผนการหรือวิธีการข้างหน้าได้ยังไงมันก็อาจจะมีดีมีร้ายได้เช่นกัน ประมาณนี้แล้วคราวนี้เราเอาเรื่องนี้ มาใช้กับชีวิตเรา เราลองมาพิจารณาว่า ตื่นเช้ามา นี่วันนี้เดินก็ไม่เร็วเท่าไหร่แต่ว่าเริ่มหอบกันเนาะ สงสัยจะพูดเร็วไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ตอนนี้หูมันจะอื้อๆอึงๆเพราะว่าปกติพูดข้างนอกมันจะมีเสียงรอบข้างตอนนี้มันไม่มีเสียงรอบข้างมันมีแต่ เสียงจากในหูมันอาจจะดูอื้อๆแปลกๆเป็นนิดนึงครับโอเคเราก็เอาเรื่องในร้ายมีดีในดีก็อาจมีร้ายมาลองมาใช้กับชีวิตคืออยากจะมองให้มันเป็นส่วนกลางๆนิดนึงเพราะว่าถ้าพิจารณาดีๆเราจะคิดว่าตั้งแต่เราตื่นเช้ายันนอน มันมีทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายเข้ามาเราตลอดเวลาอยู่ที่ว่าเราจะ เขาเรียกว่าฟิลเตอร์มันยังไง ว่าสมมุติว่ามีเรื่องดีมาเราก็ดีใจเนาะโอ้ดีจังเลยแล้วเราก็คิดว่า ในเรื่องดีเนี่ยเดี๋ยวมันก็อาจจะมีเรื่องร้าย พอมีเรื่องร้ายเข้ามาอ๋อมาแล้วสิ ประมาณนี้นะครับเราก็โอเคในเรื่องร้ายมันก็อาจจะมีเรื่องดี ในตัวมันเองด้วยหรือเดี๋ยวมันก็จะมีเรื่องดีตามมาถ้าเราคิดสลับไปสลับมาแล้วเราทำความเข้าใจกับมันได้เนี่ยไม่ว่าเราจะเจอเรื่องอะไร เรื่องร้ายๆเราก็โอเคบรรเทาเบาบางได้เจอเรื่องดีเราก็ไม่กระโดดโลดเต้นดีใจจนเกินไปทำให้รู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยมันเป็นค่ากลาง หาความพอดีได้ไม่ตื่นเต้นตกใจไม่ทุรนทุรายกลัวเกรงกับชีวิตหรือกับสิ่งที่มันเข้ามามากเกินไปผมคิดว่ามันจะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น แล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยอยากจะไปแตะๆนิดนึง กับความมั่นใจของตัวเองเนี่ยอย่าพยายามเอาไปแขวนไว้กับอะไร พวกดวงพวก ดวงดาวพวกการ พยากรณ์หรืออะไรถามว่าคนที่เชื่อบางทีมันซื้อความสบายใจได้แต่ในระหว่างเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไปเชื่อในถึงจุดที่ว่ามันเกินขอบเขตไปนิดนึงมันอาจจะทำให้ ความเชื่อตรงนั้นนะมาบั่นทอนกำลังใจบั่นทอนความกล้าบั่นทอนความคิดที่เราจะคิดอยากจะทำนู่นทำนี่ทำอะไรก็เป็นได้ฉะนั้นแล้วถ้าอยากจะเชื่อก็อยากจะเชื่อในมุมที่ดีแล้วก็คิดว่ามันน่าจะมีวิธีการแก้ไขได้ นะแต่ก็จริงๆก็ไม่ได้อยากจะให้เชื่ออะไร มากนักนะครับเอาพอดีพอดีแล้วก็ใช้สูตรเดิมๆของเราก็คือว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไปทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะร้าย หรือดีมันก็จะผ่านเราไปเราก็จะมีชีวิตในวันใหม่ซึ่งตื่นขึ้นมาพบกับสิ่งร้ายและดีมันอยู่ที่มุมมองของเราว่าเราจะเลือกมองกับมันยังไงแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปให้มีความสุขไปด้วยกันแล้วก็ฝึกฝนที่จะบรรเทาเบาๆความทุกข์ฝึกฝนที่จะมอบความสุขให้คนอื่นนะครับเพราะสิ่งนั้นจริงๆมันคือเคล็ดลับในการที่จะทำให้เรามีความสุขสารหลั่งสมองเซโรโทนิน ออกซิโทซินมันหลั่งได้ ก็ทำไปด้วยกันนะ